จ้า
แซ่บบ่แซ่บบ่ ยังบ่ทันได้พากันกินข้าวเช้าซำนั้นนี่แม่นกินละ
กินแล้ว
ก็ยังก็ตำถั่ว
เลย
หมกถั่วมาใส่
ตัวไอ้เพิ่นมาขาย
เจ้าเอามาขาย หมักเฟืองเมื่อวานนี่เมื่อพากันเมื่อฮอดพูดเนี่ยพากันหยุมเบิด แปดมิลลิน โอ้แซ่บเลยเฮ้ย บ้านตัวต้มปลาบ่ได้ใส่บ่นะ ต้มปลาบ่ได้ใส่หมักเฟืองบ่ ต้มกบต้มเขียดแต่ยังสิบ่ใส่ โอ้
เจ้าเคยใส่บ่ลูก
โอ้แซ่บแซ่บเลยนั่งมันสมสมแซ่บเลย สมหวานหวานสินะสมโอ้สมแซ่บพี่น้องเอ้ยหมกเฟือง
เอาไม่นี่เอาไม่นี่
แล้วไก่อยู่ในเฮือนนี่นะมันมันเข้าไปนอนอยู่บ่นางอันไก่สองตัวที่เจ้าว่านะ
นี่เด้
นี่บ่แม่ดำนี่บ่ เออ
แก ยังมีอีกตัวนึงตัวใดนะไปเจอได้ พุ่นได้พุ่น
เนาะพี่น้องเนาะเปิดคลิปมาเห็นเฮือนอีหลา พรนี่ก็ เอ่อยังบ่ค่อยสบายใจปานใดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ไม่เชื่อล่าเนาะพี่เนาะยังบ่ทันได้ มีพี่น้องเอ้ย แล้วก็ค่าสร้างก็ยังบ่ทันได้พอว่าซั่นว่า แต่ที่หลักๆก็คือเรื่องไม้เชื้อรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางนี้ทั้งนั้นก็คืออ่า ถ้าบ่มี ผู้ใหญ่ใจดีถ้าบ่มี ผู้ ชดซอยก็ต้องให้ไอ้สร้างเพิ่นหยุดเนาะพี่เนาะเฮาก็ เกรงใจไอ้สร้างเพิ่นแต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นแหละเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันบ่ มีอ่าไม้เชื้อราถ้ามันบ่มีงานให้ไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดต่อ ก็ต้องระงับงานไว้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนอีหลาพรเฮา อ่าเรื่องไม้เชื้อราแอมผาเฮือนอีหลานี่แหละ อ่าจักสิตกลงว่าสิเฮ็ดแนวใด จักสิเป็นแนวใดตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาในใดก็ตามแต่เนาะพี่เนาะ ในลุงก็ต้อง อ่ากราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนระหว่างในและก็ต่างประเทศเนาะพี่เนาะที่เข้ามารับมาชมช่องของลุงเหิ่ม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะกับทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุหม่องสุบอนนะพี่เด้อไม่ก็บ่มีไม่ก็เรียบร้อยละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถึกน้ำเปียกมับตายคอโลพี่น้องเนาะเอ้าเว้าดังเอาแน่พี่น้องเอ้ยอีหลาเพิ่นห้องมาใส่ว่าอยากไปตลาดไปซั่นว่าไปหาซื้อโครงไก่มาให้ไอ้สร้างกินคันซื้อเลยซื้อบ่ต้องซื้อนะโครงไก่ล้มหมูเป็นโตแล้วไปหยังมาพรเหรออ่ะไปพี่น้องไปมีแต่ว่าสิขึ้นไปหาทางไอ้สร้างก่อนเนาะพี่เนาะอ่าไปเว้าไปจาเอาเอ็มลงเอ็มร้อยให้เราก่อนพี่น้องเนาะลุงกะซื้อเข้ามาอยู่เมื่อกี้สิ้นแห้งซื้อเข้ามาห้าตอกพี่น้องไอ้ตอกละอ่าสิบพันเนาะให้อีหลาอ่าพันเมื่อกี้นี่ก็อ่าปิ้งสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินเนาะพี่น้องเนาะมาพี่อีกแน่คือสิบ่พอกินเนาะพี่น้องเอ้ยมันหลายคนเนาะก็สิพาน้องออกตลาดก่อนเนาะพี่เนาะไปพี่น้องเอ้ยโดยปาโธ่พี่น้องเนาะอ่าฮ้อนอบเอาขนาดเลยมื้อนี้ก็ได้ทางอ้ายใหญ่ใจะดีอยู่ทางฝั่งไทยคือสิแม่นฝั่งไทยเนาะพี่น้องเพิ่นติดต่อมาหาลุงแต่ว่าลุงโทรกลับไปแล้วบัดอ่าเพิ่นบ่รับโทรศัพท์เพิ่นว่าอยากสมทบอ่าเรื่องเฮือนซ่านบ้านซองอีหลาพรนี่แหละแต่ว่าอ่าเพิ่นขอเลขบัญชีไปแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าลุงติดต่อไปแหละเพิ่นยังอ่าเงียบไปอยู่สงสัยเพิ่นติดธุระเนาะพี่เนาะโอ้ยเสาเฮือนอีหลานพรนี่เนาะพี่น้องมีแต่เสางามๆเสาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ยตั้งแต่หูจักกันบ่เคยเห็นอุ้มหลานจักเทื่อมื้อนี้คิดจังไดคืออุ้มหลานเนาะหล่ะเนาะเอ้ยเอาสบายดีเด้อนางเด้อเด้อสบายดีสบายดีบักล่ะ
สบายดี สบายดีสบายดีเด้อ
ทูจ้าโอ้ยกินเป็นน้ำเขาอยู่บ่นั่นน่ะฮะกินเป็นอยู่บ่
เป็น
เออกินได้ตินางกินได้เบิดเนาะ
เลย
สบายดีเด้อน้องแถว
สบายดี
ยังบ่ทันอาบน้ำเลยเนาะผมยังยองอยู่นี่เนาะน้ำยังบ่ทันอาบเลยเบิ่งคนนี่แหมเบิ่งทรงนี่อีหยังก็อยากไปตลาด
เลย
ให้ลุงพาไปบ่
<laughs>
ไปก็ไปอ่าเตรียมเงินไปหลายๆเด้อช่วงนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยมีเงินปานใด
บ่มีเงินทางบ่าวลี่เพิ่นให้วันนี้แหละอยากไปซื้อของไก่ให้ทางไอ้ช่างซื่อ๋ๆเลย
อ อซื้อโครงไก่ กิโลเท่าไหร่เฮ้ยโครงไก่วะล่ะบ่ฮู้คือกันซื้อซื้อหมูเป็นโตแล้วนะมาล่มนี่นะ <laughs> ถอนหายใจนะ
เงินก็เงินทางอ้ายเพิ่นให้วันนี้แสนเช้าอ้ายเพิ่นน่ะ
เออแสนเศร้าโอ้ก็ยังมีหลายกว่าลูกอยู่เลยล่ะเนาะ
โดย โดยมี
<laughs> เอ้ยซื้อมาอยู่เมื่อกี้นี่ซีนแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแบ่งให้ทางอีหลาอันว่า
จุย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 ได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ อ่า บ่ได้มีหยังเอาให้ได้เอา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 ไปสำนีก่อนนี่เอา
เด้อขอบใจหลายๆเด้อ
เอา กับอันนี้เอา ไปปิ้งป้อนผู้น้อยๆหั่นผู้ใหญ่คือเฮานี่อดเอาซะ <laughs>
จ้ะ
กินแล้วข้าวเช้านะ
กินแล้ว
หาได้ยังกิน
ตำบักถั่ว
ตำบักทั่ว
เลย
เออ
จ้าหน่อย จ้าปะ จ้า
จ้า แซ่บบ่ลูก โอ้ เพิ่นเว้าเป็นแล้วบ่นะ
ยัง
ยัง จักเดือนนี่ก็ล่ะ
ปีปลายแล้ว
ปีปีกับเท่าไหร่กะ
ปีหกเดือนปีหกเดือน
ปีหกเดือน คือผู้น้อยแท้ บ่แม่นนะพรตัวอย่ามาตัวลุงนะพรเว้ย
แต่เดือนสี่ปีกายนี่คุณ
แต่เดือนสี่ปีกายนี่
เลย
เดือนสี่ปีกายนี่กลับมาฮอดเดือนสี่ปีเมื่อกี้ได้ได้ปีหนึ่งจากเดือนสี่มาฮอดเดือน อ่าเดือนเจ็ดปีสามเดือน
ปีสามเดือน
เออปีสามเดือน เออ
อ้าวกระทั่งแม่เพิ่นมาหกเดือนหกเดือนทำเดือนปี
เออ เนาะเนาะล่ะเนาะ
มันยังยังบ่เป็นเด้
คนบ่ค่อยได้กินข้าวอ่ะติ
ได้กินนม
เออ
นมแม่เราบ่ออกขนม
เอาตั้งแต่เพิ่นเกิดแล้วมาน่ะเพิ่นบ่ได้เคยกินนมตัวบ่ล่ะ
กินเดี๋ยวบ่ให้
แต่ว่าว่าง่ายนมนมบ่มีเนาะ ก็เลยเอานมอ่า ตามมะลิให้กิน อ่า ใช้ลุงหนวดไปซื้อไก่มาให้ล่ะ
ทางแม่ค้าเพิ่นบ่ขาย
ฮะ
ทางแม่ค้าเพิ่นบ่ขายเลย
เอาว่าเป็นแต่นายแท้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่อยากได้เงินบ่ว่าที่นี่น่ะมันสิบ่เฮ็ดอันว่าคอกไว้ อ่าอันนี้ซื่อๆซะบ่ล่ะบาดที่นี่เหรอโอ้ยคอกเป็นห้างเนี่ยเป็นมันแน่ๆแหละคอกบาดที่นี่น่ะคอกไก่เฮา
บ่เป็นหมันดอกลุงมีไก่อยู่สองตัว
ไก่มีไก่อยู่สองตัว
โดย
อ่ากูยก็นึกว่ามีหลวงมีหลายมีอยู่สองตัว อ่า พอได้ไข่ว่าติเฮ้ย
โดย
ไข่แล้วไข่แล้วไก่น่ะ
ยัง
โอ้ยไข่ก็บ่ทันหมอน้อยๆนี่ดอกต้มให้หมอน้อยนี่กินได้เลยแล้ว อ่ะหมูบ้านเทิมนี่เวลานี่นี่มันบ่ได้ลงลงลงเข้าลงน้ำกับเจ้าบ่ล่ะ
ลง
ลงคือกันเนาะ
โดยแต่เพิ่นไล่เอา
เออแต่ว่าอ่าคือเพิ่น อ่า เพิ่นบ่ได้ไหมแล้วว่าเฮ้ย
ก็ไม่อยู่เพิ่นแบบ
ไหมเนาะคันเวลาฮอดยามมาเข้าสิเนาะ
โดย
คันสมมุติมันไปรุดหลายๆสิเพิ่นก็เพิ่นก็ มาบอกกันก่อนแม่นบ่
โดย
เออ
เพิ่นก็ต้องไปถามหมู่ไผหมู่ไผ
อ๋อแต่อยู่ในบ้านบ้านตัวนี้ก็หมูหลายเนาะนางเนาะ
โดยหลายหมู่
คันซ้ำเมนี่นี่เพิ่นขายฮอดบ่นาง สี่ห้า ล้าน
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
สองล้าน ประมาณ
กลัวแล้วให้สองล้านอีกละ
ประมาณขนาดขนาดโมทางแม่เฮือนได้ทางแม่เพิ่นสิขายโตบ้างไงขนาดสองล้านคนอยู่เวียดยังบ่เอา จะใหญ่กว่าตัวนี้
อืมบัดอยู่เชฟปูนคือแพงแท้ล่ะบ่ซ้ำนี่ตัวสองล้านสามล้านพุ่นนะ
อืม
อยู่เชฟปูนฮะ
อืม
ลุงซื้อมาตอนนั้นน่ะลุงซื้อมีแต่โตโตบ่ได้ใหญ่เด้ตัวซ้ำแข้งนี่ ซ้ำหมูซ้ำหมูเจ้านี่ซ้ำตัวนอนอยู่นี่นี่ซ้ำตัวนอนอยู่หั่นตัวนึง สามสี่ ล้านพุ่น
ว่า
อยู่เชฟปูนแพงอีหลี
อ้าว
คือว่าเด้เนาะบ้านเชฟปูนละเมืองมันเมืองหมู
อันนี้มาเวียที่อาย
ใช้หมูตัวตัวใดตัวนอนอยู่ในคือตัวนั้น
ตัวนอน
ตัวนอนอยู่
จอยนะ
ใหญ่ไวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้มันตัวน้อยๆนึง
ไปกันนะ ไม่ตะได้ได้โดนไปคน
คือเจ้าของเพิ่นบ่ขายไก่นะ แล้วบัดนี้เฮาสิซื้อได้ไดซั่น
ทางลุงเพิ่นให้ไปถามแถวบ้านนี่ค่ะแต่ขาย
เออถ้าผู้ใดอยากขายก็คือเอ่อไปซื้อเอา
โดย
คันสมมุติเฮาซื้ออยู่แถวบ้านนี่อ่ามันสิบ่มันสิบ่เมือเฮือนเขาเจ้าคือเก่าบ่ล่ะ
แต่ค้างไว้โดนก็บ่เมื่อแต่เพิ่นบ่เอาคืน เพิ่นเอาคืนแล้วก็แล้ว
เอาคืนจังได๋เฮ้ยเฮาซื้อไปแฮงเป็นบ้าบ่
ซื้อบางคนก็จะเอาคืนเลยลุงเอ้ย จะมัก
แต่ว่าเพิ่นคืนเงินเฮาบ่
บ่คืนแหละ แต่ว่าไก่ก็เจ้า
เอา
ไก่คือคือไก่ก็แต่ว่าจะเว้าจังซั่น
ไก่คือไก่
เลย
ขมังแล้วเฮ้ย ฮ่า
จ้อยจ้าจ้า
แม่ยังเพิ่นอยากให้น้าบ่าวกินบ่น่ะ
เลย
บ่ เออฮู้จักแบ่งปันอีก
จ้า แบนมาจัน จ้า
แซ่บบ่แซ่บบ่ ยังบ่ทันได้พากันกินข้าวเช้าซำนั้นนี่แม่ กินละ
กินแล้ว
ก็ยังก็ตำบักถั่ว
เลย
บักถั่วมาใส่
ตัว ไอ้เพิ่นมาขาย
เขาเจ้าเอามาขาย หมักเฟืองเมื่อวานนี่เมื่อพากันเมื่อฮอดพุ่นก็พากันหยุมเบิด แปดมิลลิน
อืม
โอ้แซ่บเลยเฮ้ย บ้านตัวต้มปลาบ่ได้ใส่บ่นะ ต้มปลาบ่ได้ใส่หมักเฟืองบ่ ต้มกบต้มเขียดอีหยังสิบ่ใส่
เจ้าเคยใส่บ่ลูก
โอ้โห โอ้แซ่บแซ่บเลยนั่งมันสมสมแซ่บเลย
อืม
สมหวานๆสินะสมโอ้สมแซ่บพี่น้องเอ้ยหมักเฟือง
เอาไม่นี่เอานี่เอานี่เอานี่
แล้วไก่อยู่ในเฮือนนี่นะมันมันเข้าไปนอนอยู่บ่นางอันไก่สองตัวที่เจ้าว่านะ
นี่เด้
นี่บ่แม่ดำนี่บ่
เลย
เออ
แก ยังอีกตัวนึงติ๊กตัวใดนะไปเจอได้ พุ่นได้พุ่น
อ๋อตัวลายๆนั่นบ่คือคือไก่ป่าน่ะบ่
โดย โดย
เออมีแต่ไก่แม่
โดยสองตัว
อ่าอ่าแต่ว่าไก่แม่ดำนี่ใกล้สิไข่ได้แล้วล่ะเนาะ
โดย
หาห้างไม่หามันโลด
มีแล้วหางหัน
มีแล้วบ่
โดย
ไปเอาคันบ่มีก็ไปขอน้ำพ่อตู้ผู้ห้างไก่พ่อตู้หลายอยู่
บ่หางก็มีอยู่อันหนึง
บ่
โดยก็มีมีแบบทาประตูมีแหละ
อ่าอ่าแต่อย่าให้มันถึกฝนนี่แหละมันถึกฝนมันบ่ได้ฟักได้เหรไข่
คือกัน ไข่หัน
อ่า
โดย
มันถึกฝนมันบ่ได้ไข่เด้มันบ่แม่นมันบ่ไข่นะมันบ่ฟักอะนะ เออ สับสนเรื่อง อ่า ไม้ ฝาเสื้อลาเฮือนน้องพรนี่จักมื้อใดสิได้ อันนี้เนาะนางเนาะ ยังบ่มีไผมาแจ้งบ่เฮ้ย เออ ทางบ่ตูนบ่ยาวก็บ่รู้ว่าสิขึ้นมาบ่บุพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เอ่อบ่รู้ว่าเพิ่นสิพากันขึ้นมาบ่
อืมอืมอืม จ้าไปใช้เยอะครับโอเค เออนะนะ อ้าว แม่จ๋าไป
แบ่งแม่บ่บัดนี้นะบ่ เจ้าแบ่งแม่เจ้าบ่บัดนี้นะ
อืมแบกคนเดียวจนมาสมัดเลย เป็นอะไร
เออ เฮ้ย แซ่บบ่
จ้าไหม
มากินน้ำแน่
เอาดูค่ะ เอาละ
กินน้ำแน่
เอา
โอ้ยอย่ามาย่านกันเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิขึ้นไปอันว่าหาสร้างก่อนนะนางเด้อ
เลย
เดี๋ยวไปบ่ตลาด
ไป
ไปบ่
เลย
เอาไปกันจังว่ากันอีกเทื่อนึง อ่าเมื่อวานนี่พากันไปหาหน่อไม้ มื้อนี้สิไปหาซื้อโครงไก่ในตลาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าหน่อไม้นี่มันไปหาค่อนข้างมันสิ ลำบากแน่ อ่าโถ่ บ่มีแห้งบ่ บ่แม่นว่าคนเด้อันว่า เครื่องจักรนั่นแหละเอ้าไอ้ช่าง เติมพลังก่อน
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจเด้อลุงหน่อยเด้ออันลุงเฮิมเด้อ
โดยโดย โดยเอาพ่ออะ โดยโดย กำลังแอม เส้นผาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้วง่ายดอกน้อยเนาะ
ฮะ
ยังบ่ทันได้แล้วง่ายดอกเนาะ
แอน
อ่าแอมฟังนี่โอ้ยเสาไม้เวลามันแห้งแห้งงามเนาะเสาไม้นี่เนาะเสาเฮือนเนาะ
แมนแมน
งามอีหลีพี่น้องเอ้ย กินแล้วข้าวเช้าไอ้
แล้ว
เรียบร้อยเลยเนาะ อ๋อ ทางไอ้สร้างผู้หนึ่งบ่ทันได้มาบ่
แม่เราไปไทยหน้า
เออ น้ายังบ่ทันได้แล้วว่าอ้ายแล้วนะ
ยัง
ยังโอ้ย หมายความว่าคนหน่อยหน้าหลายได้นี่นะ <laughs> ฐานะฐานะอ่าหน่อยนี่อ่า คนหลายนี่สิแล้วไว้พี่น้องเอ้ยหน้าหลายคนหน่อยนี่โอ้ย เพื่อสิแล้ว
สิแล้วพอแห้งลุง
เนาะ
อ๋อ
อืม
แม่นรถลุงบ่แม่นแม่น
น่าละ
อยู่
<laughs> อ่าละอ่าแล้วก็ จะได้ปาดเอาตัวนี้มันไก่เขาอะมัน
ฮะ
จะได้เอาเครื่องปาดเอาตัวนี้นะมา
เครื่องปาดฮะ
ปาดปากมันไปนะ <laughs> บ่ปาดบ่เคาะเอาเลยบ่
อยู่บ่
โดย
เนาะพาไป
อ่าหาแต่มาเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ไปไถหน้ามา <laughs>
อยู่ผู้เดียวลุงเอ้ยเฮ็ดได้จ้ะ
ผู้ชายผู้เดียว
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจับนั่นวิทย์นี้จับนี่วิทย์นั่นอารมณ์อุกใจ
ธรรมชาติธรรมชาติแหละเพราะว่าสมัยนี้นี่ ผู้บ่าวผู้สาวเขานี้เขาไปกรุงเทพกรุงไทยเมื่อไหร่ เขาบ่อยากอยู่ได้ลำไห้ลำหน้าน้ำคั้นกินตีน น้ำคั้นกัดขาบ่ที่เพิ่นที่โตละ แต่เฮายังน้อยก็ยังบ่ผู้หนึงแหละเฮาก็ได้ คัน
ตายแล้วเมื่อยเลยโดนโดน
<laughs> นอนรับปันตายได้น้อยเนาะ
เมื่อยกัน แม่น
รับคักรับแน่ได้เวลายามนอนเนาะ
โอ้ยไปว่าวแล้ว
อ้าวผู้เดียวเฮ็ดเวียกนี่สุดยอดเด้อพี่น้องโดยเฉพาะไถไร่ไถนานี่ไถนา ไถบ่ไถนาลำซ้ำบัดนี้ทั้งหลายไถแน่คาดแน่ มันปวดโทแล้ว
แล้วจะฆ่า ฆ่าพี่ตอยเจ
ฮะ บ่มีคนซอยเลยบ่อ้าย
บ่
อ่ายังเหลือจักธงบ่ที่นี่
ยังบ่หลายอยู่ดอกมันสี่ห้าหมื่นนี่ก็แล้ว
อ๋อเอา ก็ถือว่า
นี่ทางละสาวแน่มาซอย
โดยโดยเบาๆในแล้วเนาะ
แต่พอต้องใส่เห็นแม่น
โดย
เพิ่นมาดำซอยแต่เฮาก็ไปซื้อซื้อกินอยู่กินกิน
ว่าไงว่าเอามาสู่เพิ่นกิน
แม่น
โดยโดย เอาเฮ็ดไปเดี๋ยวก็แล้วล่ะ ชาวไร่ชาวนานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคันว่าขายคันว่ามันแพงคือขี้ซี่นี่คือสิรวยอีดอกเบิ่งนี่ ขี้ซี่นี่โลนึงเท่าไหร่ซุมื้อนี่โลนึงสามสิบกว่าพันพุ่นบ่
สี่สิบบ่
ฮะ
สี่สิบ
พุ่นเข้าโลนี่สี่สิบบ่เก่งว่าหน่อยเนาะอ่า บะ เฮานี่ก็สิเฮ็ดหยังดอกเฮานี่ก็ได้สิไปจ้างรถฟอร์ดมาไถนาอ่าไป จ้างลำไห้ลำนาพุ่นแหละ
นี่ลุง ลุง
เฮ้อ ข่อยลืมกุญแจรถเมื่อวานเลย
แค่ลูกไปผม ลืมแล้ว
ลืม
ไปโทรศัพท์เฮีย
ฮะ
โทรศัพท์เฮียเมื่อคืน
เอา
ไปเลย
เห็น
เออ
ไปฮอดเฮือนสิกินข้าว
เจอได้ใช่
ไก่น้อง บนนำลายๆบนนาคุกรรมฮะ
เออ ก็เจ้าหาเยื่องเนาะก็จะเยื่องให้
แลน เขาเยื่องอยู่นะหันเขาบุญบ่เขาบ่เก็บก็
บ่แม่นโทรศัพท์บ่ดังโทรศัพท์ดังก็จะมา
เออ อ่า
เขาเปิดได้แซงมาหัน
เออเออ
แซงทางล่างหัน
เออ
ก็ใส่ถุงคันนี้ ไปฮอดเฮือนเอ้า
บ่แม่นเขาบ่เห็นเขาบ่เห็น
เอ้าใช้โทรศัพท์เขาว่าลืมอยู่เฮือนสะพอนบ่วะ
โอ้ยยันว่าเขาคิดเขาคิดว่าเป็นแสงเป็นหยังเขาบ่กล้าเข้าใกล้บ่จักเขาว่าหั่นน่ะ
ยังว่าเลยแหละ
อ่าเขาคิดว่าแสงเขาบ่กล้าเข้าใกล้
เขาก็แล่นมาพูดนั่นแหละแน่เบิ่งเฮ็ดแซงหุ่นๆอยู่ ว่าเขาว่าโทรศัพท์ค่อยแตะนั่นเขาว่าไกลตัวลงงามมัน้
โอ ยเขาคิดคิดว่าเป็นแสงเขาเจ้าคิดว่าเป็นแสงเขาเจ้าโค้งนั่นน่ะ
แซงหูนอยู่ ทำอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ย
นี่แล้วนะมันก็ คนมันก็จุอยู่จุน้ำมัน
เออ
มันมีขาโอบกันนั่นนั่นเลย เจ้าของว่าโทรศัพท์เจ้าของได้ว่าเสียงหูนั่นวะ
แสงนู่น
ไปฮอดลงเบิ่งแม่น่ะเลย
อันนี้อันนี้ก็มามาชนนี่ได้จังจังเมืองโอ้ก็จะลืมจะลดมาสั่น
อ๋อจะลงกลับ
จังหูว่าลืมหมดดิ
อยู่เลย
ใครจะเขา
โอ้ยคัก
อ่ะ
บุกเก็บ
ขนาด
ใครแต่เขาบ่เก็บเอาเขาบ่แม่นว่าเขาบ่เก็บไอ้เอ้ยเขาย่าน
อ๋อ
เขาย่านเขาคิดว่าพี่ปอบ
นะคุณการอยู่นะลุงเนาะเขาเมืองเนาะใกล้
แม่นสามสี่คนพุ่น
ถ้าที่คนมาได้เขาเป็นการตัดกระเตนเมื่อคืน
นั่นแหละเขาเขาคิดว่าพี่ปอบเขาก็เลยบ่กล้าเก็บเขาย่านนี่สิดอก ลอง
โอ้ย คือมันก็เสียเงินสองล้านปลายแล้ว เสียเงินสองล้านปลายแล้วคิดในใจคอย
อ่าอ้ายเพิ่นก็สิอันใส่ไม้เส้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไม้เชื้อรายังบ่มาอยู่ โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดเด้บัดทีนี้เด้
อังน้ำเล็ดเลย
น้องพรให้พาไปตลาดไปซื้อแนวกินมาให้ไอ้สร้างก่อนบ่ซั่นว่า เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เย็นเนี่ยทำเม็ดโตแล้วแล้ว
อีหลาเพิ่นชวนไปอันตลาดให้พาไปบ่แม่นว่าชวนดอก
แล้วแล้วเขาไม่ลง
อ่าให้พาไปตลาดให้ ไปซื้อแนวกินมาให้ไอ้สร้าง อ่า
จะชื่อเลยจะตายด้วยชื่อเลย
เนี่ยอยู่แนวกินว่าซั่นว่าเอาเอาเนาะพี่เนาะมีแต่ว่าถ้า น้องก่อน โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เนาะพี่เนาะมีแต่ว่าลุงก็ ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องฝาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่า เพื่อนอีหลาพรคำ น้อง พรเฮานี่แหละขาด ไม้ฟ้าเชื้อราเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ท่านพี่น้องอยากสดอยากซอยอยาก ให้เพื่อนน้องแล้วทั่วเนาะพี่เนาะ อ่า ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเนาะลุงยินดีเป็นสะพานบุญให้ ถือว่าไปก็ได้ในทีมงานเฮาเนาะพี่เนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุ สุคน ขอให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกัน มื้อนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุทาน อ่าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทุกสิ่งอย่างที่เฮ็ดที่ทำนะพี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ